สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยฮานอยในสูตรเม็ดเดียวกันต่อนะคะ มาดูผลหวยฮานอยเมื่อวานกันนะคะ มาตรวจหวยฮานอยเมื่อวานกันก่อนค่ะ สูตรเม็ดเดียวที่แอดได้วางไว้เมื่อวานนะคะ เน้นวิ่งรูด 4 ค่ะ หรือฟัน 4 นะคะ รวมถึงตัวเจาะทั้ง 6 ชุดนี้ด้วยนะ ว่ามันเข้าหรือเปล่านะคะ เนี่ยผลปรากฏว่ามันเข้าทั้ง 3 ฮานอยเลยค่ะ ก็มาดูกันทีละฮานอยเนาะ ฮานอยพิเศษนะคะ เรามาดูก่อนว่าสีมันมีอยู่บนหรือล่าง บนไม่มีสีติดมานะ มาดูล่างนะคะ ล่างมี4ค่ะ เข้าวิ่งรูด4ก่อนเลย วิ่งรูด4ค่ะ ใครวิ่งรูด4ล่าง ถ้าบนไม่เข้าเด้อ ล่างเข้านะคะ มาดูเจาะค่ะ เจาะแอดได้วาง 42 ไว้ด้วยนะคะ ออกตัวตรงเลยนะคะ เข้าทั้งวิ่งทั้งรูดและเข้าเจาะนะคะ ส่วนฮานอยปกติ บนไม่เข้านะ ไม่มี4 ส่วนล่างมี4ก็เข้าวิ่งรูดนำก่อนเลยค่ะ เข้าวิ่งเข้ารูด เข้าวิ่งเข้ารูดก่อนเลยนะมาดูเจาะ 48 46 47 ข้าม 48 ไป ก็เข้าวิ่งรูดแทนนะคะ เจาะไม่เข้านะคะ ไม่ได้วางไว้เด้อVIP บนออก 514 ล่างออก 91 มี 4 ติดมาอยู่บน อันนี้เข้าบน เข้าบนอยู่ตำแหน่งที่รูดได้ด้วยเข้าวิ่งรูด เข้าวิ่งรูด 4 ทั้ง 3 เลยนะคะ เข้าทั้งวิ่งทั้งรูดทั้ง 3 ฮานอยเลยนะ ล่างไม่เข้านะ มาดูเจาะก่อนค่ะ เจาะเข้าตัวกลับ เจาะ 41 ไปนะคะ แต่ออก 14 เข้าอยู่ เข้าวิ่งรูดแล้วก็เข้าเจาะ ท่านผู้ชมต้องไปกลับด้วยนะ ไม่ได้ว่าก็เสี่ยงตามตรงๆเลยก็แล้วแต่นะ แต่ถ้ามันออกกลับแบบนี้ค่ะ จะเสียดายนะ ต้องกลับด้วยนะ ไปกลับ ก็เข้า 3 ฮานอยเลยนะคะ วิ่งรูด 4 วิ่งรูด 4 เข้าทั้ง 3 เลยค่ะ ส่วนเจาะเข้า 2 ฮานอย คือฮานอยพิเศษล่าง 42 ออกตัวตรง ฮานอย VIP ออกบน 14 ออกตัวกลับค่ะ แอดให้ 41ไม่รู้ว่ามีใครถูกบ้างเอ่ย มีใครตามเลขแอดหรือเปล่า หากใครตามแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อ เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันนี้กันต่อนะคะ มารับชมพร้อมกันนะว่าแอดจะให้แนวทางเม็ดเดียวตัวเดียวเท่านั้นค่ะ ฟันตัวเดียวเท่านั้นว่าเลขอะไรนะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันนี้กันต่อนะคะ งวดวันที่ 7 มิถุนายน 2564 ค่ะ เม็ดเดียวนะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะ แอดให้ น้ำหนักไปที่ตัวนี้นะคะ 1 ค่ะ 1 อีกแล้ว 1 จะบ่อยหรือ 1 จะติดมาบ่อยอีกหรือเปล่านะคะ เน้นวิ่งรูด 1 ค่ะ เป็นหลักนะ แอดขอฟัน 1 นะ มาดูชุดเจาะทั้ง 6 ชุดกันค่ะ แอดจะเจาะให้เพียงแค่ 6 ตัวนะคะ จะได้น้อยชุดนะ มี 1 2 1 3 1 4 1 6 1 8 1 9 ค่ะ 6 ชุดนี้นะคะ หากใครชอบก็จัดไปเลยนะคะ วิ่งรูด 1 เป็นหลักเด้อ อย่าลืมนะคะ ติดวิ่งบนไว้นะคะ เผื่อบางครั้ง 1 อาจจะมาอยู่หลักร้อยได้นะ จะเน้นทุกคลิปให้เลยค่ะ แอดก็จะเน้นไว้ให้นะ หากใครชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านไปได้นะคะ หากใครจะชอบเม็ดเดียวตัวอื่นก็ได้นะ อันนี้ก็คือแนวทางตามสูตรของแอดนะคะ ไม่รู้จะมาดีอีกหรือเปล่าเนาะ ก็มาลุ้นกันนะคะ เย็นนี้เรามาลุ้นกันว่าแนวทางสูตรเม็ดเดียวของแอดจะเข้าดีอีกหรือเปล่านะ หากไม่เข้าเลย ไม่มี1ติดมาเลย แม้กระทั่ง ติดวิ่งอะค่ะ ไม่เข้าวิ่งด้วยนะ แอดก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกไม่มีใครจะวางแนวทาง ให้แม่นทุกวัน และไม่มีใครวางแนวทางหลุดทุกวันด้วยเช่นกันนะคะ แนวทางก็ไม่เข้าไม่หลุดกันได้เสมอนะคะ อย่าลืมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เสี่ยงโชคก็ควรเสี่ยงอย่างมีสติด้วยนะคะ อย่าเสี่ยงเกินตัวนะ ยังไงก็มารอฟังผลเย็นนี้กันนะคะ ว่าแนวทางที่แอดได้วางไว้ให้นะคะ มันจะเข้าดีอีกหรือเปล่านะ มาลุ้นกันนะคะ ใครไม่ชอบเสี่ยงโชคก็เข้ามารับชม ดูเพลินๆ ดูเพื่อความบันเทิงกันได้นะคะ หรือจะเข้ามาเทียบเลขกับแนวทางท่านอื่นก็ได้นะ ก็ไม่ว่ากันค่ะ จัดไปนะคะ ชอบก็จัดไปนะ ถูกใจใครบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แต่รู้สึกว่าวิ่งรูดหนึ่งเนี้ยแอดก็จะวางบ่อยเหมือนกันเนาะแต่เลขอะส่วนใหญ่สังเกตไหมมักจะออกเลขซ้ำเลขเดิมๆอะไรประมาณเนี้ยซึ่งบ่อยมากนะคะพิจารณากันเอาเองนะว่าเลขไหนที่ชอบออกบ่อยๆนะคะ ก็แอดก็เป็นเพียงแค่คนวางแนวทางเนาะ ยังไงก็ถ้าชอบก็ชอบคลิปนี้นะคะแอดก็รบกวนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กันและกันด้วยเด้อ แล้วก็กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการรับชมกันค่ะ หากอยากย้อนดูแนวทางสูตรเม็ดเดียวย้อนหลังก็เข้าไปดูแนวทางหวยฮานอย ในเพลย์ลิสต์กันได้นะคะแอดได้วางแนวทางแยกออกเป็นแต่ละหวยไว้ให้รับชมในเพลย์ลิสต์ได้นะคะ มีหลายหวยค่ะอยู่ในนั้นลองเข้าไปรับชมกันนะ ก็ยังไงแอดก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีกันอีกละกันนะคะ ขอให้วิ่งรูดหนึ่งมาด้วยนะคะวันนี้นะ เรามาลุ้นกันนะคะมารอฟังผลกันค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามากดติดตามเข้ามารับชมช่องแนวทางเลขเด็ดของแอดกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะรวมถึงการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะแอดก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ เมื่อวานนี้แนวทางใคร วิ่งรูดสีบ้างแล้วใครถูกบ้างเนี่ยคอมเมนต์มาบอกแอดบ้างนะแอดอยากจะรู้เหมือนกันเนาะ ใครตามบ้างใครถูกบ้างนะคะคอมเมนต์มาได้นะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อสวัสดีค่ะ